คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคิดว่าโอนาน่านี่ควรจะย้ายออกไปจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แล้วหรือยัง ผมคิดว่ามันควรจะไปได้ตั้งนานแล้ว ยังไงซีซั่นเนี้ยจบไปอ่ะอโมริมยังไงควรต้องขาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ขายบอกเลยซีซั่นหน้านี่มึงเตรียมตัวเก็บกระเป๋าออกไปพร้อมกันให้หมดแน่นอน ถ้ามึงยังเก็บมันไว้ใช้อยู่แล้วเอามันเป็นตัวจริงอยู่นี่บอกเลยว่าแย่แน่นอนครับ ผมไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาด่ามันแล้วจริงๆนะสำหรับโอนาน่าเนี่ยไอ้ลูกแบบเนี้ยแม่งหลายครั้งแล้วที่มันต้องแบบที่ต้องแบบลุ้นกับมันอะทั้งที่มันเป็นบอลที่แบบไม่มีอะไรเลยอะผมขออนุญาตพูดถึง เด เค อาร์ แล้วกัน ถ้าเป็น เด เค อาร์ ลูกแบบเนี้ยน่าจะปัดได้สบายๆ ทั้ง สอง ลูกเลยนะที่โดนในนัดที่เจอลียงเมื่อคืน และก็จะมีคุณผู้ชมบางคนคิดว่า โอ้ก็ไม่ได้ได้เก่งเท่ามันดิ เล่นไปอยู่แมนยูให้ได้เหมือนมันดิ ผมเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคุณผู้ชมน่าจะได้ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ ตั้งแต่ดูบอลมาเนี่ย ผมจะไม่มีสิทธิ์แบบว่าด่านักเตะที่แม่งเล่นแย่ๆเลยเหรอด่านักเตะที่แม่งแบบเล่นห่วยๆแบบเนี้ยทำให้ทีมเราต้องเป็นอย่างเงี้ยทั้งๆที่ควรจะชนะ สองศูนย์ ด้วยซ้ำแล้วก็ทีมเราจะได้แบบมีโอกาสนะครับผมได้เข้ารอบต่อไปนะคุณผู้ชมลองคิดดูดีๆ ถูกปะที่ผมต้องออกมาด่ามันแบบเนี้ยเฮียเราเป็นแฟนบอลน่ะเรารักทีมเนี้ยเราก็อยากให้ทีมเราแม่งประสบความสำเร็จฟอร์มดีๆถูกต้องไหมและผมเห็นด้วยกับสิ่งที่มาติดพูดโอนาน่าแม่งดันไปเสือกปากแจ๋วไงดันไปบอกว่ามาติดไม่เคยได้ trophy กับเอ่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ยและแต่มันเคยได้ไงแต่ก็มึงไม่ควรจะออกมาพูดแบบนี้ทั้งที่มึงก็ฟอร์มไม่ได้ดีเดอะไรเลยไปกับเขาคุณผู้ชมคิดเหมือนผมปะและเป็นยังไงฮะสิ่งที่มันดันงี้สิ่งที่มันพูดดันมากดดันตัวเองแล้วก็ดูดิครับดูฟอร์มที่มันแสดงไว้เห็นวันนี้และดันกลายเป็นว่าแม่งมึงปากแจ๋วแต่ฟอร์มดูเนี้ยมึงห่วยโชว์อย่างเงี้ยแทนที่มึงเออไปปากแจ๋วแต่ถ้ามึงเก่งมึงเซฟมึงนั่นแล้ววันนี้มึงถ้าเก็บ clean sheet ได้โอเคกูจะสรรเสริญมึงเลยแต่ดูสิ่งที่มึงทำอะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแล้วกันครับสำหรับอันเดรโอนาน่า